0น่ะไป
เออ
เฮ้ยราชาโป้ง
มาครับผม
ขอให้เป็นแบบกูทีว่าขอให้เป็นแบบกูทีว่า
โดนหลอกแล้ว โดนหลอกแล้ว
เอ้ยมันได้20,000 ด้วยเหรอมาจากไหนวะเนี่ย
กลัวเลย ไม่ใช่อันนี้มาจากไหนไม่รู้
ได้
แจกเกีย
ไอ้นี่เปล่าโบนัสการเติมนั่นเปล่า
อันนี้อะไรอ่ะ
มาเนี่ยใบเดียวเนี่ย
เห็นบ้าง เห็นบ้าง
มันมีใบเดียวเนี่ยเปิดการ์ดเลยโอ้โห
โอ้ย
เนี่ยเปิดแล้วล่ะ
มึงจะ
จะรับอะไรวะไอ้เหี้ย
อุ้ยพลังแผงเสือกดี
อุ้ย เหี้ยถ้ามีเฟิร์สทับไม่จวดเลยอะ
เฮ้ยมึงจะรับอะไรวะ
เออ
เออไอ้เหี้ย
ไม่เพื่อนเปิดเปิดไล่ดวงฮะเออไล่ดวงก่อน
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว ไป
เอาเร็วๆเถอะว่า
เราเด็กๆ
รอรอ
คนมัน
ดี
รอรอรอ
จะรวย
รอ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 
หวังตัวอะไรปะ
นี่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  เลข10ปึ๊บอะ4 ทุ่ม 10 เปิด
ไอ้ของ ไอ้เหี้ยมันได้ทุกปีเลยเนี่ยไอ้เหี้ยจริงบวก8อะ
เออเนี่ยโหรวยๆทั้งนั้นอ่ะปีพวกเนี้ย
ได้ทุกปีอะ
ขายนอกได้อีกนะไม่ขายนอกได้อีก
มาเหรอวะ
ฟัง
4 ทุ่ม 10 4 ทุ่มเปิดเดี๋ยวเพิ่งรอก่อนรอก่อน
ได้ได้
เยี่ยมกำลังเผลอเว้ย
อ๋อโอเคโอเค
เพราะ 4 ทุ่ม 10 ไงเลขสวยไงเลขหนึ่งไงมันจะให้มึงแบบหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลูดิเกอร์ทีวายมันเลี้ยงลองเรียกอยู่ข้างในอะ
เออขายนอกได้โรดิเกอร์ทีวายอ่ะ
อืม คูเอาสเปนมาใช้เหอะ
เตโอมันตะโกนอยู่อะไอ้เหี้ยเตโอทีวายมันตะโกน
กูขอแค่ขายออกอ่ะมันก็คุ้มแล้วป่ะ
นี่รอก่อนเพื่อน ไอ้เหี้ยอีก 1 นาทีมันนานจังวะ
เฮ้ยแต่ถ้าเกิ ดมึงไอ้ที่มันเพิ่งแตะเลข9เมื่อ30วิที่แล้วเอง
พร้อมยัง
เนี่ยมันกำลังเผลอมันกำลังเผลอมันคิดว่าเราแบบไล่อยู่ไอเทียมมันจะให้เราเพื่อน
เอ็มบัปเป้
โอเคตอนนี้มากูหาย
ใจเย็น
ไอ้ซอ
แล้ว
ไม่ไอ้ซอใจมึงต้องแข็งก่อนเว้ย
เออหายแล้ว
ใจมึงต้องนิ่งก่อนเว้ย
มา
มึงต้องทำใจในสิ่งตัวที่อยากได้ก่อน
มา
เออ
เฮ้ยไฟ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 
ไอ้เหี้ยมันได้10เลย
ติดแล้ว
10แล้ว อุ้ยทีวาย
เฮ้ยทีวายโอ
เหี้ยวายโอเค
โอ้อังกฤษ
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้หนัก
เฮ้ยเทนเหรอ
เทน
อุ้ย
เฮ้ยเทนนี่เหี้ย
เหี้ย